ที่หลายคนประเมินว่าเอ้ยสุดท้ายรัฐบาลเดี๋ยวก็เสียงปริ่มน้ำไปไม่รอดไม่รอดไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นี่รอบนี้นี่ถือว่าผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้ว
แสดงว่า
โหวตสองครั้งก็คือโหวตเรื่องถอนไม่ถอนกับโหวตเรื่อง
อ่า
เอ่อ นับองค์ประชุม
อืม
ต่างๆเนี่ยในการพิจารณาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาผ่านหมด
อืม
รัฐบาลสองร้อยห้าสิบสามเสียง
อืม
อ่าฮะก็รัฐบาลมีสองร้อยหกสิบสาม
ครับ
หายไปสิบ
อืม
หายไปสิบก็ไม่แปลกก็แปลว่าสองร้อยห้าสิบสามเนี่ยมันเกินกึ่งหนึ่งอยู่ประมาณหกเสียง
ครับ
เพราะว่ากึ่งหนึ่งมันสองร้อยสี่สิบหก
อืม
มั้ง ประมาณนี้นะฮะตัวเลขมันมีคนตายไปด้วยอะไรเงี้ยนะเขาคำนวณจริงๆท่านประธานประกาศแล้วว่ากึ่งหนึ่งมันเท่าไหร่
ครับ อืม
ก็ เอาเป็นว่า ก็เหนื่อยอยู่
อืม
ไม่ได้ง่ายหรอก
ครับ
เพราะว่าวิ่งกันวุ่นพอสมควร
อ้าวแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่คนพยายามบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยว พรรคร่วมรัฐบาลก็แตกเสียงในรัฐบาลก็แตกเอาเอาพอเอาเข้าจริงรอบเนี้ย ถ้ารอบนี้มันล่มเนี่ยมันแสดงว่ามันใช่จริงแต่รอบนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนพยายามวิเคราะห์กันนะมันจะบ่งบอกถึงเสถียรภาพรัฐบาลจากนี้ไปยังไง